ทึ่งทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปประเทศอียิปต์ตลาดพื้นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายร้อยปี
โอป้าโอป้าโอป้า
แน่นอนครับ เรากำลังพูดถึงตลาดคานเอลคาลิลี ตลาดที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมของชาวอียิปต์ อียิปต์เป็นต้นกำเนิดอารยธรรมโบราณ เราจะพบโบราณสถานมากมายที่เมืองไคโร บรรดานักท่องเที่ยวต่างมาที่นี่เพื่อมาชื่นชมอารยธรรมของชาวอียิปต์
คือผมไม่อยากเชื่อเลยล่ะครับ ว่าผมจะได้มาเห็นอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งก่อสร้างเหล่านี้เนี่ยมันอายุมากกว่า1,000 ปีเลยนะ น่าทึ่งจริงๆครับ
เจ้าพวกนั้นมันคืออูฐที่เขาใช้ขี่กันในทะเลทรายใช่หรือเปล่านี่ นักท่องเที่ยวต่างตื่นเต้นกับการขี่อูฐเป็นครั้งแรก Welcome to Egypt ครับ ความสนุกอีกอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวหลังจากการชมโบราณสถานก็คือการขี่อูฐนี่เอง กลับมาที่ตลาดคานเอลคาลิลีกันอีกครั้งนะครับ เสน่ห์ของตลาดโบราณแห่งนี้ก็คือกลิ่นไอที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวไคโร นอกจากนี้ยังมีร้านค้าให้เลือกซื้อสินค้าต่างๆมากถึง 1,500 ร้านด้วยกัน
ตลาดคานเอลคาลิลีเป็นตลาดที่ตั้งขึ้น เป็นแห่งแรกในอียิปต์มันเก่าแก่มากๆเลยครับ ผมคิดว่ามันอายุราว 500-600 ปีได้ละมั้ง น่าจะประมาณนี้
เราจะสามารถพบกับของที่ระลึกและสินค้าพื้นเมืองมากมายหลายประเภทได้ที่นี่ นอกจากนี้
อ๋อนี่อ๋อนี่อ๋อนี่อันนี้
ตายแล้วพวกเขาพูดภาษาเกาหลีได้ด้วยหรือนี่ พวกเขาพยายามเรียนรู้ภาษาต่างๆเพื่อสื่อสารกับลูกค้านานาชาติครับ
โอปป้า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 ผมรู้จักภาษาเกาหลีนะโอปป้ากังนัมสไตล์ ผมชอบดูรายการเกมโชว์เกาหลีมากๆเลย 안녕하세요
โอ้คุณพูดชัดมากๆเลยค่
อันยองฮาเซโย
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับคุณตาครับ
เออ
อีกฟากหนึ่งของตลาดพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายต่างจับกลุ่มกันทานอาหาร แล้วนี่มันคืออะไร คูชารี อาหารพื้นเมืองของประเทศอียิปต์
คุณชาลีครับ ชั้นหนึ่งเลยแล้วครับผมรักมากเลย
คุณลุงที่ต้องฝากกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าไปทั่วตลาดเพื่อเสิร์ฟคูชารี ท่าทางคูชารีของคุณลุงจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนมากเลยนะครับ
เย่เย่เย่คุณชาลีคุณชาลีคุณชาลี
เพราะว่าคุชรีเป็นอาหารพื้นเมืองที่ทานง่าย ไม่ยุ่งยากแถมยังอร่อยมากๆเลยครับ มันก็เลยเป็นที่นิยมนะครับ
ก่อนจะเป็นคุชรีให้ทุกคนได้ลิ้มลองนั้น พวกเขามีวิธีทำอย่างไรกันบ้าง ความลับของความอร่อยคืออะไรกันแน่ครับ ห้องครัวเล็กๆแห่งนี้คือสถานที่ทำคุชรีนั่นเองครับ เรามาแอบถามส่วนผสมของเขากันดีกว่า
ก็มีมักกะโรนีแล้วก็ข้าวครับ
วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยครับ ก่อนอื่นก็โรยหัวหอมทอดลงบนข้าว แล้วก็มักกะโรนีตามด้วยถั่วต้ม แล้วก็ตบท้ายด้วยการราดซอสมะเขือเทศ เสร็จแล้วครับ เป็นยังไงครับ น้ำลายไหลกันเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับคุชรีแสนอร่อยจานนี้ได้ในราคาเพียงแค่500 วอนเท่านั้นคุ้มสุดๆไปเลย
คือถ้าวันไหนอากาศดีๆหน่อยเนี่ยผมก็จะขายคุชารีได้มากถึง500 จานต่อวันเลย
พูดยังไม่ทันขาดคำก็มีออเดอร์เข้ามาอีกแล้วครับ
โอ้โห ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับคุชรีสองที่เหรอครับ
คุชารีสองที่แล้วครับ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วครับ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
เมื่อกี้มีลูกค้าโทรสั่งคุชารีเข้ามา2ที่นะครับ
ถึงเวลาส่งอาหารให้ลูกค้าอีกแล้วครับ สิ่งสำคัญในการส่งอาหารของคุณลุงเขาก็คือการเสิร์ฟให้ถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วระวังด้วยครับคุชรีมาแล้วครับ แม้ว่าคุณลุงต้องทำทั้งคุชรีและส่งอาหารเองคนเดียวแต่ว่าเขาก็ใช้เวลาเพียงแค่5 นาทีเท่านั้น
ครับสั่งบ่อยครับอร่อยครับสะอาดด้วย
ดูเหมือนว่าซอยแคบๆจะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคุณลุงเลยสักนิดเดียวครับ และถ้าลูกค้าคนไหนต้องการคุชรีแล้วก็คุณลุงจะสามารถหาตัวพวกเขาได้อย่างรวดเร็วและไม่สับสนเลยสักนิดเดียวครับ ในที่สุดภารกิจส่งอาหารของคุณลุงคุชรีก็เสร็จสิ้นลง
คงเพราะผมทำมา13 ปีแล้วครับมันเลยเหมือนมีแผนที่อยู่ในหัวของผมเลยทีเดียว
ปณิธานของลุงก็คือการมอบรอยยิ้มและความอร่อยให้กับชาวตลาดทุกคนแม่น่าทึ่งจริงๆ
ผมอยากเป็นร้านคุชรีที่ดีที่สุดในอียิปต์เลยนะครับ
นี่คือตลาดคานเอลคาลีลีที่เต็มไปด้วยมิตรภาพนอกจากนี้เราจะเห็นว่าผู้คนที่นี่ต่างมีความสามารถพิเศษกันอย่างหนึ่ง <laughs> นั่นก็คือการเดินเทินตะกร้าใบใหญ่ไว้บนหัวนั่นเอง นั่นมันขนมปังใช่หรือเปล่าแล้วจะขนไปไหนกัน
ขนมปังจ้า
คุณลุงคนนั้นซื้อขนมปังก่อนที่ร้านค้าจะเคลื่อนผ่านไปไปหาเขากันดีกว่าครับ
เอา
ขนมปังนั้นเป็นแบบไหนกันแน่ขอดูหน่อยได้หรือเปล่าครับ
เมื่อกี้ผมซื้อเอชมา3 อันครับก็เอาไว้กิน3 มื้อเลย
ขนมปังนี้ชาวอียิปต์เรียกกันว่าเอชนั่นเอง จะกินเปล่าๆหรือว่ากินทั้งก้อน หรือจะจิ้มซอสจะกินแบบไหนก็ล้วนถูกปากชาวอียิปต์ทั้งสิ้นล่ะครับ
อร่อย
นี่คือโรงงานทำเอชผู้คนมากมายรอต่อแถวซื้อขนมปังจนล้นโรงงาน ขนมปังหอมๆที่อบเสร็จใหม่ๆมันช่างยั่วยวนใจซะเหลือเกิน เพราะการจัดการของรัฐบาล จึงทำให้สถานที่แห่งนี้ช่วยให้ประชาชนอิ่มท้องด้วยราคาที่ไม่แพงเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ากว่าจะได้เอชออกมาแต่ละชิ้นนั้นเขาทำกันอย่างไร ส่วนผสมสำคัญของเอชก็คือแป้งรำข้าว หลังจากปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอามานวดเข้ากับแป้งสาลีที่ผสมสาเหล้า ถ้าหากแป้งพองตัวก็เป็นอันสำเร็จ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แป้งรำข้าวนี้จะมีความเหนียวจริงๆแป้งเอชที่นวดเสร็จแล้วจะถูกทับให้ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็โยนเข้าเครื่องอบทันทีเอชที่อบเสร็จจะออกมาทางสายพานจากนั้นก็ต้องรีบนำเอชมาย่างไฟอีกครั้งภายในเอชจะมีไอความร้อนที่น่ากลัวมากๆไม่ร้อนมือเหรอครับแบบนี้
เราจะทำ 6,000 ชิ้นต่อวันนะครับ
โอ้ไม่ร้อนหรอกครับ ผมทำงานนี้มา 25 ปีแล้ว แค่นี้จิบจิบ
แผลแห่งเกียรติยศที่อยู่บนฝ่ามือของผู้ชายที่ทำหน้าที่ปิ้งขนมปังมานานถึง 25 ปี นอกจากชายผู้นี้แล้วจะมีปรมาจารย์ที่จับของร้อนๆได้อยู่บนโลกใบนี้อีกหรือเปล่านะ เด็กเหล่านี้ถูกไหว้วานให้ช่วยงานเล็กๆน้อยๆครับ ไอ้หนูคนเมื่อกี้นี่เจ็บใจอยู่ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร ผมโอเคแล้ว
ก่อนหน้านี้ไม่นานเด็กน้อยคนนี้ยังดูหงอยๆอยู่เลยแต่ว่าในตอนนี้เขายิ้มออกแล้วครับ อีกด้านหนึ่งครับก็มีคุณป้าคนหนึ่งที่หย่อนตะกร้าเล็กๆลงมา
ใส่เอชเข้ามาเลย
ไม่นานนักเอชจำนวนมากก็ถูกใส่ลงตะกร้าด้วยความช่วยเหลือของเด็กๆอาหารเพื่อความอยู่รอดของชาวอียิปต์ทั้งหลายก็มีแต่เอชเท่านั้นครับ ถ้าเป็นชาวเกาหลีอาหารหลักก็คือข้าว แต่ชาวอียิปต์แล้วอาหารหลักคือขนมปัง ในบรรดาอาหารอียิปต์ทั้งหมดเอชเป็นอาหารที่นิยมมากที่สุดครับ ไม่ว่าจะที่ไหนๆบนโต๊ะอาหารก็จะมีเอชอยู่ด้วยเสมอ แต่ว่าขนมปังที่พวกเขาทานเมื่อกี้นี้มันคืออะไรกัน น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ตาแม่ย่าตาแม่ย่าตาแม่ย่า
มันเรียกว่าตาแมย่าเหรอ
อร่อยมากเลย
อาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือตาเมย่าครับ สำหรับวิธีการทำตาเมย่าก็ง่ายแสนง่าย ใส่กุ้ยช่ายหัวหอม แล้วก็ตบท้ายด้วยถั่วคั่วก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ หัวใจสำคัญของตาเมย่าก็คือการนวดวัตถุดิบให้เข้ากัน เคล็ดลับของเขาอยู่ตรงไม้นวดอันนี้ครับ นี่มันรูปร่างเหมือนมือคนเลยนะครับเนี่ย
ไม้อันนี้นะครับ มีที่มาจากมือเรานี่แหละครับ คือถ้าเป็นไม้ตรงๆเนี่ยมันก็จะไม่อยู่นะครับ แต่พอเป็นรูปมือก็ จะติดได้ง่ายขึ้น นี่แหละครับเคล็ดลับของเรา ดูนะครับ
กุญแจที่ทำให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีก็คือการติดตั้งมือไม้ลงในเครื่องผสมแป้งนี่เองครับ ถ้าอย่างนั้นเคล็ดลับความอร่อยของตาเมย่าก็คงมาจากไม้นวดที่มีรูปร่างเหมือนกับมือคนอันนี้นั่นเอง หลังจากผสมแป้งเสร็จแล้วต่อไปก็ถึงขั้นตอนการทอดแล้วครับ ถ้าแป้งออกสีเหลืองทองเมื่อไหร่ก็หมายความว่าตาเมย่าพร้อมเสิร์ฟแล้ว ขนมที่คล้ายคล็อกเก้ไส้ผักนี้ครับเป็นอาหารที่เหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเพราะว่ามีทั้งความอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพครับนอกจากนี้ตาเมย่าก็ยังมีวิธีทานได้หลากหลายรูปแบบ
คุณจะทานตาเมย่าแบบเปล่าๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากทานแบบแซนด์วิชเนี่ยผมว่าอร่อยกว่า
ร้านนี้มีพนักงานหน้าร้านเพียงแค่คนเดียวครับเขาทำงานทุกๆอย่างได้เร็วมากเร็วมากๆเลยครับ ในที่สุดแซนด์วิชตาเมย่าก็ทำเสร็จในชั่วพริบตาเดียว แล้วทำไมคุณถึงทำได้เร็วจังเลยล่ะครับ
ผมทำมานานแล้วครับก็เลยทำได้เร็วนะครับ
เราจึงขอให้เขาช่วยโชว์การทำแซนด์วิชตาเมย่าให้ดูแบบช้าๆนะครับ ขั้นตอนและส่วนผสมของมันช่างมีมากมายเหลือเกิน ก่อนอื่นใส่ตาเมย่าลงในเอชตามด้วยผักซอสปรุงรสแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกไทยครับ ในที่สุดแซนด์วิชตาเมย่าแสนอร่อยที่ใครๆหลายคนรอคอยก็สำเร็จ ว้าวทานแค่ชิ้นเดียวผมก็อิ่มจนพุงกางแล้วล่ะครับ ไม่ว่าใครก็ชอบทานอาหารที่ทานง่ายๆด้วยเหตุนี้ตาเมย่าของที่นี่เลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
แซนด์วิชของเรานี่ทานง่ายครับทานได้ทุกที่และทุกเวลาด้วยครับ
พ่อค้าทั้งหลายกำลังอร่อยกับการทานตาเมย่าคู่กับคุชรี ตาเมย่าที่อยู่ในมือทำให้วันนี้ผู้คนรู้สึกอิ่มท้องไปอีกวัน
ผมนี่กินทุกวันเลยล่ะครับ
ตาเมย่านี่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วล่ะครับ คนอียิปต์ชอบทานกันมากเลยครับ
ตลาดคานเอลคาลิลีเป็นตลาดพื้นเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง เราจะสามารถพบกับวิถีชีวิตของชาวอียิปต์ได้ที่นี่ อีกด้านหนึ่งของตลาด ไอ้ตัวที่กำลังตีปีกอยู่นั้นใช่เจ้าไก่กับเจ้าเป็ดหรือเปล่าครับ ถ้าหากอยู่บ้านเรานะเจ้าสองตัวนี้ไม่รอดแน่ๆครับ ว่าแต่ว่าชาวอียิปต์เขาทานอะไรกันล่ะครับ นี่คือสัตว์อันดับหนึ่งที่ชาวอียิปต์ให้ความสนใจมากที่สุด แล้วเจ้าพวกนี้มันคืออะไร
นกพิราบครับนกพิราบ
นกพิราบใช้ทำเป็นอาหารเหรือครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่ต่างจากเนื้อไก่เท่าไหร่หรอกมั้ง
คือเจ้าพวกนี้มันบินไม่ได้แล้วล่ะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะบินหนีไปไหนเลยนะครับ
ที่เกาหลีนกพิราบทั้งหลายจะได้รับความเอ็นดูแต่ว่าที่นี่นกพิราบทั้งหลายต้องกลายมาเป็นอาหารครับ แต่อยากรู้จังเลยว่าเนื้อนกนี่เป็นยังไงเหรอเนื้อนกพิราบถูกยกย่องว่าเป็นอาหารชั้นหนึ่งที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับผู้คน
ฉันจะเริ่มทำแล้วนะคะดูให้ดีล่ะ
อาหารเมนูนกพิราบจะเป็นอย่างไรนะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนใส่หัวหอมคลุกรวมกับข้าวสวยแล้วก็ผัด จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเครื่องเทศครับ
อร่อยแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็นำนกพิราบที่เตรียมไว้มามัดติดด้วยเชือกเส้นเล็กแบบนี้
ก่อนอื่นก็เลาะก้นออกแล้วก็นำข้าวเนี่ยยัดทางก้นเลยนะคะ
ก้นของนกพิราบที่ถูกยัดข้าวผัดครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าดูไม่ผิดผมว่ามันเหมือนกับไก่ตุ๋นโสมของบ้านเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำนกพิราบที่ต้มสุกแล้วไปทอดน้ำมัน รอจนเนื้อนกสุกเพียงเท่านี้เมนูนกพิราบจานเด็ดก็เป็นอันเสร็จ เมนูนกพิราบจานนี้เรียกว่าฮามามาชีครับ
มันคืออาหารพื้นเมืองที่ชื่อว่าฮามามัชชีนะครับพูดง่ายๆก็คือนกยัดไส้ข้าวนะครับของโปรดของผมเลยครับ
อาหารแสนอร่อยที่ต้องแบ่งกันทานนกพิราบหนึ่งตัวกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัวแห่งนี้ ดูเหมือนทุกคนจะชอบเมนูนกพิราบจานนี้กันมากๆเลยล่ะครับ เนื้อนกพิราบอร่อยมากไหมครับ
เราไม่เคยอยู่พร้อมหน้ากันมานานแล้วมันก็เลยอร่อยค่ะ
มื้อเที่ยงที่เต็มไปด้วยความสุขของครอบครัวที่ได้อยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาจะมีอะไรที่ทำให้รู้สึกดีกว่านี้อีกไหม
การทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวเนี่ยทำให้ฉันทานเก่งขึ้นมากๆ
ฉันเห็นด้วย
สถานที่ที่แฝงด้วยวัฒนธรรมของชาวอียิปต์ตลาดข่านเอลคาลีลีเราหวังว่าประวัติศาสตร์ของที่นี่จะคงดำเนินอยู่ตลอดไปนะครับบ๊ายบาย